สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ค่ะแม่หมอนมาแต่ตลาดเนาะพี่น้องเนาะโอ้แดดแดดร้อนขนาดเลย ไปตลาด แล้วก็สิมารีวิวของให้พี่น้องเบิ่งว่า แม่หมอนได้หยังมากินเนาะอืม เดี๋ยว ก่อนอื่นหมดก็เอาของกินอ่างก่อนเนาะ ของกินมาอ่างก่อน เอาข้าวซ่าไหมไหมเด้อสิให้เพิ่นเบิ่ง ซื้อเนื้อพี่น้อง ซื้อเนื้อ เนื้องัว ซื้อเนื้องัว แสนหกสิบพันกีบ แถมเหียแถมบีบีสองถุง มาดูค่ะ ไปตลาดแล้วก็หมดหลายเลย ซื้อมาเนาะมันเน็ตน้ำมันนี่ก็ ไม่ได้น้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มันเป็นพันหมดเลย อยู่ไรนี่ก็ได้ ปีน มีไข่หลัง ไข่หลังสิปิ้ง ไข่หลังงัวใหญ่หนึ่ง แสนหกสิบพันกีบ ก็เป็นเงินไทยก็ ประมาณสองร้อย เท่าไหร่วะ สองร้อยน้อยหนึ่งนี่แหละ สองร้อยสี่สิบประมาณนี้บ่ ของกินแม่หมอน ก็สิก็สิเฮ็ดได้ได้กินได้เพราะว่าซื้อผักรวมผักหยังก็สิมาพันเห็ดสินจำสินหยังกินนี่แหละ อันนี้นะสู่ลูกสู่เต้ากิน แล้วก็ได้ มักแตงแตงแล้วก็สิบพันกีบ เก้าบาทเด้อพี่น้องแม่หมอนสิบอกเป็นเงินกีบอะไรเป็นเงินบาทให้ฟัง เก้าบาทมักแตง มะเขือ มะเขือนี่ก็เก้าบาท <laughs> สิบพันกีบคือกัน แล้วก็ได้กระเทียม กระเทียมนี่ เศร้ากว่าบาทตัวเด้อนี่ถึงกิโล กระเทียมกับแพงเลยเดี๋ยวนี้นะแพงทุกอย่างกระเทียมมะนาวมะเขือเหล่นแพงแพง มะเขือเหล่นนี่ก็โลสามสิบพัน มะนาวก็โลสามสิบพัน หกสิบบาทไปพี่น้อง แพงเลยเนี่ยซื้อมาไว้ เวลาเห็ดหันเห็ดนี้มันง่ายเนาะ ซื้อมายิบมาย่อยมันหมดไว้ ซื้อแบบนี้โลด นี่ก็นี่ดิมะนาวกับมันมะเขือเหล่นก็ครึ่งกิโลสามสิบพันนี่ สามสิบพันกีบ ก็หกสิบบาทพี่น้องหกสิบบาทด้วยนี่ แพงอิหยังก็แพงทุกอย่าง ก็ซื้อหน่อไม้เพิ่นเขียนแล้วสิมาสุปอันนี้ ไม่สุปใส่น้ำยานางเรียบร้อยแล้วเราก็มาอุ สุปกินสุดอยากดนเราบ่ได้กินสุปหน่อไม้สิมาเฮ็ดเองพี่น้อง นี่ก็เก้าบาท สิบพันกีบถุงหนึ่ง <laughs> แล้วก็ได้ต้นหอม ต้นหอมกับมดนี่ก็เก้าบาทนี่ สิบพันกีบ เพิ่นขายเห็นมัดมัดสิบบาท มัดสิบบาทขายเป็นมัดแต่สามมัดเศร้าสามมัดเศร้าบาท มันต่อได้เด้อพี่น้อง ของอยู่ลาวนี่เฮาต่อได้ บ่แม่นว่าเพิ่นสิเว้าราคาเท่าใดแต่เท่านั้นบ่แม่น เพิ่นว่าราคาเท่านี้เฮาต่อได้บ่เท่านี้ บ่ได้พี่น้องเพิ่นว่ามัดห้าพันกีบแม่มอนก็ต่อ สามมัดสิบพันกีบก็คือสามมัดนี่เศร้าบาทพี่น้องก็แสดงว่ามัดละสิบสิบบาทเนาะสามมัดเศร้าบาทต่อแบบนี้นะ ของอยู่ลาวมันมันต่อได้เบิด ทั้งตลาดทั้งนั้นนี่มัดสิบบาทก็คือสิบบาท บรุษ ก็ได้มากอกมากอกสองพันกีบอันนี้เนี่ยสองพันกีบกับบ่ฮอดบาทดอกอันนี้นะ สิมาเห็ดแจ่วมะกอกกินหรือว่าใส่ส้มตกส้มตำเนาะมะกอกมีมอนหมัก กอก ไอ้นี่ของมีมอนซื้อของกิน ก็ได้ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วทงละสิบบาทอัน พริกป่นทงละเก้าบาทสิบพันกีบ อันนี้ห้าพันกีบเป็นสิบห้าพันกีบ ซื้อนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยมันนิดมาน้อยไม่เหมือนไปตลาดค่ะ นักซื้อหยังดอก ก็ได้กะปิ กะปินี่ก็สิบสองพันกีบ เป็นไรเศร้าบาทซะปะเนาะ เศร้าบาท กะปิเวียดพี่น้องมักกินกะปิเวียดมันแสบมันนัว อันนี้สิบห้าพันกีบ สิบห้าพันกีบกับ เศร้าหาบาทนี่แหละอันนี้นะน้ำตาล ครึ่งกิโล ซื้อมาเมี่ยนของใส่ ครัวเฮือนก็แนวนี้แหละเนาะไปตลาดก็ ก็ได้พริก <laughs> พริกนี่ก็สิบพันกีบ เก้าบาท อันนี้พี่น้องทาง ปลาแดกนี่ก็แพงนะได้ปลาแดกนี่ก็ นี่ก็เก้าบาทคือกันปลาแดกนี่ก็สิบพันกีบคือกัน ปลาแดก ก็ได้ ยาสีฟัน แม่หมอนใส่ยาสีฟันอันนี้เด้อ หมอจุฬา สามสิบเจ็ดพันกีบ สามสิบเจ็ดพันกีบก็ ประมาณหกสิบกว่าบาทพี่น้องอันนี้นะหมอจุฬาแม่หมอนใส่แต่ยาสีฟันอันนี้ แม่หมอนใส่นะ ใส่หมอจุฬา แล้วก็ได้เป็นนัวกาฟู สองถุง สองถุงกับสาม อะไรวะ ถุงหนึ่งสิบสามพันเนาะถุงหนึ่งสิบสามพัน เก้าหกพันกีบ ถ้าสี่สิบถ้าสี่สี่สิบกว่าบาท สองถุงในสี่สิบกว่าบาท สี่ก็ซื้อมาไว้ ซื้อถุงเดียวก็มันจะกุ้มเฮิงแน่ ซื้อน้อยมัน นั่นนี่ก็ได้หอมรวม ก็ได้ สลัด จะมากินสินจำเทศสินจำปิ้งสินก็เห็ดเจลบีขมเพียขมขม กินกับลูกกับเต้ากินกับลูกชายอยู่นี่เนาะกับ สองถึก อันนี้ก็ เฟอแม่มอนสิกินว่าท่านได้กินข้าวแต่เช้า ซื้อเฟอ สี่สิบบาท เช้าพันกีบพี่น้อง เนี่ยน้ำ เฟอ นี่ก็น้ำกินแม่มอน ใบบัวบกพี่น้อง มากินแบบสิ แล้วก็แม่มอนก็ได้เข่าอีกเด้อ ซื้อเข่ามาเฮือนกับผู้ที่เข่าเบิดก็มาซื้อเข่าเศร้ากิโล เศร้ากิโลก็สองแสนแปด โลหนึ่งสิบสี่พันกีบ สองกิโลสองสองแสนแปด เป็นเงินไทยกับประมาณ เท่าไหร่ สี่ร้อยกว่าป่ะเท่าไหร่เนาะ สี่ร้อยกว่าบาท ประมาณนี้แหละมันก็ยากไรเลยพี่น้องเงินกีบเป็นเงินบาทยากไรมือขึ้นเงินลงเงินมือขึ้นมือลงมันหมดอยู่บงเก่านะ เอาหมดสำนี่รายการแม่มอนซื้อ <laughs> กดตัวแดงนั่นแหละ เดี๋ยวข่อยจะกินอันนี้อีกจักนาทีค่ะ นี่ก็บรรยากาศข้างนอกพี่น้อง แดดแดดมือนี่ แดดแท้แดดว่า แจ่มเลยแหละแดดนะ แดดอีลีแดดอีโล <laughs> เอาเก็บขึ้นเก็บไปเมียน เอาคลิปนี้กับแม่มอลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย